มันก็รับอีกตัวขาหยันลง
มาเด้อ
อันนี้ทีมงานหลังจาก
ขามันยันมันยันมันลงนี่ก็เอาตัวลงก้อนมัน
งานต้อนรับคุณแม่นะคะกับหลวงพ่ออาจารย์มกท่านกลับ
แอน
นะคะหนู
ถ้าเอาทั้งนี้ลงก้อนมันยัน
มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย
นี่เพื่อไป
เอาอีนี้
หญิงนิ่มยังอยู่กับเราค่ะพลายตาคำก็ยังอยู่กับเราพลายรถถังค่ะนี่
แต่งเกี่ยวไปไหน
ยังช่วยกันรื้อเต็นท์ค่ะ ตอนนี้ผู้ชายหายหมดแล้วค่ะมีผู้หญิง
เอาลุกก็ลุกเอา
เอาโทรศัพท์
เอาจับโยกขึ้น
ไม่รักกันแม่เบียดตากู
จับรับจับรับจับรับ จับรับเนี่ย
ได้ซองในลุงม่วง
โลนะเนี่ย
เอาข้างเดียวกันข้างเดียวกัน
โอ้มาอยู่ต้นนี้เตี้ยเจ้าอันนี้
เอาที่เอาเจ้ายกลงทางนี้ก่อน
อันมันซื้องอของเขานะ
คนเต้นนั่นเนี่ย เตี้ยใหญ่นั่งอ่ะ
เอาปล่อยลงเลย
มันซื้องอของเขาอยู่ไปยกอยู่ไหนมันงอตี
ปล่อยไปได้เอาเสานี้ออกก่อน
โอ้ดุงวะไปเอาเนี่ยจะเตะเต้นมาไป
โอเค เอา
งองอของเขา
วางลง
จะเตะเตะกูลง
เอาตรงนั้นลงล้วน
เออนั่นแหละ
จะให้ตัวกลางมันบ่ลง
เออโทรยี่กับบื้อเอาเจ้าหนุ่นเลยนะ
นี่ดิเจ้ามาทางนี้
เจ้านาไปพุ่นเลยเจ้านาไปยก
มาขอที่จับนี่ให้มา
เนาได้ให้
เอาไป
นาตอนนวกเนาะ นาตอนนวกไหม
เออ
เอาช่วยกันช่วยกันเลย
กบหน่าลูกลูกโทษได้ลูก
ที่เลอะทุบที่เลอะทุบ
ไหน
เฮ้ยเรา
ก
ไอ้วีเลย
ลับอันนี้ไม่ได้ประโยชน์เลยนี่สาวปากแดงนี่โอ้ย
เดี๋ยวซอนี่ซอแน่ไหม
มากุญแจมา
นี่ ซอแน่ไหม
โอ้ถือ
ไอ้พุทธไอ้มาเตะเด้ตก
เนี่ยซอนี่
โต๊ะ
เอาข้ามไปทางนี้
โต๊ะนั้นไม่สูงนี่เอาอีกนี่เอาโต๊ะนึงนี่
เอาโอเค
โต๊ะใส่กันอีกมาใส่กันอีก
จะได้ไหมนั่น
ได้ ที่ข้างหน้าข้างหน้าเจ้าจับมอง
ใช่ ไม่เอาเราไป หลับปังเจ
จ้าจับ
โบเสาละโบเสา
จับ
เจ
โบเสา โบเสาละไก่ลงโบเสาจะยกเออยกมาแม่ลง
มีภัยสังคม
เอา
อันนี้ก็โอ้ยเห็ดปันตยาตเนี่ยไหม
มันสูงมันขึ้นไป
ดันขึ้นดันขึ้นเออ
เออ ไปลองจับไปอย่าพุ่งลงมาเด้อ
โอ้ยมันเดินดีๆไหม
มันยกบ่ไหว
กำนันเลย
จะต้องยกขึ้นสูงๆคือกันตะโกกยกให้มันโพ้นเสา
ให้ลูกพี่มาทางพี่
โอ้ยกันลังเลยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ เออ
จับไปก่อนเออ
แล้วหายโต๊ะไอ้นั่นแน่เนาะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออระวังกลุบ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 
เจ้าพึ่งลงเจ้าอย่างไรขับไปทางไหนก็หับตาล่ะ
กลุบ กลุบหมวกเราลงมาเจ้าลงมาเออลงมาก่อน
ตาไว้ในถังก่อนนะเจ้าเดี๋ยวเอาไว้ในถังก่อนนะตาจะเอาไว้ในถังก่อนนะ
วันนั้นก็แห้งหลายไฟรถถัง
ไอ้เงี้ยเราตู้เด้อระวังไอ้
ไอ้เงี้ยเป็นเงี้ย
ระวังโงเต้นนะไป
ยีวิ่งสั่งเลย
เจ้าจับคุณเลยจะจับคุณเลยจะค่อย
บอกไปตามนี่
จับโต๊ะจับโต๊ะให้เขาเนี่ย
จับโต๊ะ
จับโต๊ะแน่ๆโต๊ะให้แน่
นังัด ก็เขาหูบดี จอยเราหูบดีเราไม่ได้ยินตัวเบาดอก
ตอนนี้ออกก่อนตอนนี้ลูกพี่ออกก่อนเอาโต๊ะออกน้ำ ออกน้ำ
เออโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
หนึ่งสองสามเออ
โอเค
แล้ว
บ่แล้วแล้วจังได้ไว้แต่ยังว่าทันได้พับอยู่
แล้วก้อนขางนี่
เออ
ขางนี่แล้วแล้ว
เอาเชือกออกก่อนโลกนี้มันมีหลายหลายอย่าง
เนี่ยเชือกก่อน
แกเชือกเออนั่นแหละ เขาก็หูบ่ดีจอยเอ้ยว่าซ้ำนึงเขาบ่ได้ยินได้นั่น
โอ้ยน้อง
<laughs> โลกนี้มันมีหลายอย่างบ่เห็นเขาว่าบ่
มันจะเตี้ยงเลยคุยกลางเต็นท์ดูแอร์
เออต้องเชื่อพลายรถถัง พลายรถถังเขากลางตลอด ทุกงานถ้าไม่มีพลายรถถังไม่เสร็จได้หรอกพลายรถถัง
พูดได้ไหมครับ
แจ็คถอดเลยแจ็คเก่งสูง
ไปไหนมานี่ เอ็งไปไหนมา ไปคุยอะไรกับตาคำ
เดี๋ยวให้ลงก่อนเดี๋ยว
ไปคุยอะไรกับตาคำ
โอ
ให้เสานิ่งก่อน
้ ไป
เอาลงกดดีบาทนี่
ปรึกษาปัญหาหัวใจ
โอ้ตาเขาได้ต้นกล้วยไปสองต้นไปแล้ว
เดี๋ยวเลยเอา เรียนเราเรียนยังนี่
มันยังไม่ง่ายมาแบกที่เขา
นี่อะไร ขึ้นปึ๊บมาได้ขึ้นนี่
ยังนักโต แต่คนจะจอยขึ้น
จอยแล้วมันว่องไวดีเนาะยิงนิ่มเอาเลยยิงนิ่ม เป็นทั้งผู้หญิงเป็นทั้งผู้ชายเหม็นแม่ว่าบ่จะกลัวอะไร
ตายก่อน
<laughs> เออตายก่อนเขา
ก็มุดเลยมุดเลย
สิ
อ่ะตั้งเลย ดึงละ
ว้า เออยายแพงตื่นจืนเฉยเลยเว้ยโอ้ย
นี่หว่าเจ้าอ่ะเจ้าไปแบกไว้เห็นยังนั่น
โอ้ยอย่าแพงเนาะ
ดีได้มาโดนหัวคน ต้องโทษยายแพงแน่นี่ ต้องโทษยายแพงยืนเท้าเอวอยู่นั่น
โอ้ยมีใครอยู่ในนี้ด้วย
เออ
แจ็ค
ยังถอดเชือกเอาติด
อะไรอ่ะ
ถอดมาเบิดมัน
ไม่
จักแล้ว
เอาถอดมาเบิด หันของเนี่ยมาเบิดให้จะได้เอา
เนาะ
ไอ้เหี้ย
โอ้เจ้า
คาอยู่ตา เกือบแล้วเกือบถึงไม้นายยัง เกือบถึงหน้าแป๊ก
เกือบถึงหน้าแปดเกือบถึงหน้าสาม
เอาเนื้อตอนอ่อนมัวเนี่ย
เออเนาะงัดมวงเออเขาไม่ได้ยินเราพูดหรอกเขาหูเขาไม่ดี
ว่าเนี่ย
ไอ้เจ้ามันเป็กกันเลย
เออ
ไอ้เจ้า20 บาทกันเลย
วืนนึงเออ
รอเลย
ไอ้เคยขา
เออ
ตาปัดกันนะ
พายรถทางโรงงานกลางไม่รู้กี่เต็นท์แล้วนะพายรถ
ทั้งเมืองนนท์
กลับเอออยู่ในเต็นท์มดเข้าไม่ได้ นอนสบายเมื่อวานหลับอยู่เมื่อวานวันแรกไม่ได้หลับ เมื่อวานหลับสบาย
ทำอย่างเรื่องบอดู
แล้วก็กลับไปแล้ว
ทำไปแล้ว
ฝ่ายตะคำไปแล้วเหลือแต่ลูกตะคำ
แต่ลูกตะคำ
เท้าเสาเอวอยู่
ไว้
เขายังไม่ได้ขันน็อต
โอ้ยพวกเกี่ยวเด้อ
ใครนำอ้อยชิมแล้วบ่นะดมกะติ
เราเบียร์ขวด
นำอ้อยนะ
แต่กูเบียร์ขวดมันเป็นนี้
ข้างเดียวก็อยู่หัว
นี่
ยังได้ครั้ง
สองขวด
เขาก็ทำกันน็อตอะไรเขากันน็อต
ปุ๋ยถุงปุ๋ยถุงปุ๋ย
ฟังนะวีฟังฟังฟังอะไร ฟังรู้เดี๋ยวความ
เนี่ยอะไรรู้มาเนี่ยเขาได้ไหม
เขาให้กี่ดุ้งไอ้กี่เบียร์กลำเลย
หลวงพ่อหมุนเร็วๆอ่ะ
ไอ้ก็เขาอยู่ใน
หมุนเสร็จแล้วเอาออกเลย
นี่ตัวนี้
นอนนี่จะนอนไอ้จี
ตัวนี้ยังนี่
ไอ้โบ
น้ำเกี่ยวว่าเดี๋ยวรอเจ็บดูแล้วแล้วก็ตุยเนาะ
ไอ้ดูเลยตัวอะไรเก๊
ไอ้พวกข้างล่างนี่มุนหรือบ่แจ็ค แล้ว
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ เรียบร้อย
ขึ้นเทิงขึ้นเทิงเลยขึ้นเทิงเลย อ่ะขึ้นเทิงขึ้นเทิง มาคือข้างล่างไง โอ้ข้างหลังมันมาดีหรอก ยังบ่ ขึ้นเทิงเลยเนาะ
ต้อง
อยู่เทิงหรืออยู่ล่างดอก
ตอบมาไปว่า
จากอยู่เทิงหรืออยู่ล่างดอกจังสิดี
ก็ชอบจุฬาเนาะ ก็ชอบเอาเพิ่ม
เออ อ่ะ
ชอบข้างล่าง
ได้ บาทยี่สิบกันนะก็เอาคนนี้บ่งเอา นอนอยู่นี่เลยไม่มีมดมีอะไรเลยสบาย อากาศดี
คนในรู้หมดเลยเนี่ย
อันนี้ไว้นี่พัดลมเตียงสองอันอันนี้อันกับอันนี้ อันนี้ของบ้านจานเอ็ม
แต่เย่เลยอาจารย์เอ็ม
น้องอาจจะมี
ฮะ โต๊ะนะ โต๊ะเบียร์กรัม
คิดน้อย
ไม่นั่ง
เออคิด
ไม่ใช่อันนี้ของฉัน
งาน งานยานะคะ
ไม่เตรียมนะ
ก็คุณแม่นะคะ
เออเตรียมสองรอบ
ใส่ถุงไหมในป้าใส่ถุงไหม
ไม่ต้อง
แล้วนะคะก็
กินอะไรเลย
ทำที่เราก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ไม่ต้องใส่ถุงเราเอาไปเลย
เป็นอะไรทุกอย่างของคุณแม่แดงนะคะ
กลับเตโตนะกลับว่าเนาะได้บุญไอจีเนี่ย
ได้แดงไอ้เย็นเนี่ยโต๊ะ
ไม่มีหรอกมีแค่นั้นแหละ
รู้กันใคร
เฮ้ยไปเนาะ
วันนี้หมดเงาเฮ้ยไงนี่ เงียบมีแต่แสงไฟ
เงียบเหงาเลยดาว
เงียบเหงาแล้ววันนี้
เข้ามาแล้วก็นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ
อ้วน
กราบขอบพระคุณนะ
ลุงอ้วน
ลุงอ้วนยกลุงอ้วน
ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
โอ้ลุงอ้วน
นี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายทุกคนทุกท่านค่ะ
ช่วยน้องด้วยลุงอ้วน ช่วยจนเสร็จงานเลย ไอ้แฟนขายดีขายดีทุกวัน ขายดีทุกวัน
ร้อย
ไอ้มงไอ้มาใส่โตจีเลอะแซง
อะไรจีนะนั่งพวกเราในชุดหนึ่งบ่
หนักนุเท่านี่ จีนะนุเท่านี่โมนาวเลอะออนเลอะเตียงจูนทางแน่
เออ
ฮะ
ไปหาจีไปหาจี
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวเอาไปลง
จิ้มก่อน
จะไปกับตาบก
ไม่เข้าดวงเนาะให้ไอ้ดองหยิบ 800
เออแซงโต๊ะกันไปก่อนกุยกู้ก็ดะเดอะขัดกล้าวกันแหละ
นอนให้800ให้หมดบ้านนอนให้
ถ้าไม่มีใครอยู่ก็วางไว้ข้างนอกเลย
เข้าดู
ไปกับ
ติดไหมข้อความ800ไป
ไปแล้วค่ะ เอาทางนี้เราก็ยกเตียงเลยเป็นไรไม่ต้องรอเขาหรอก
ไอ้พี่บอกมา
เดี๋ยวรถเข็นก่อนเนาะ
เอาตกลงเราขึ้นไป
อันนี้เอาไปส่งแถวนี้
โอ้
เดี๋ยวขึ้นรถเข็นเนี่ยรถเข็นให้พวกนี้
งอรถเข็นขึ้นดู รถเข็นขึ้นงอละไป
มอไซค์ลากเติ้ล ในไอ้ ลนนั่นน่ะอีกคน กลางห้องนี่ ไอ้ซอสลุงของบ้านแหละ
แล้วมองกวนอาเนี่ยมอง
ไอ้กูจริงให้ห้อกูดุ้งตัวฮะ
มาว่าก็ตุ้ง
เออ
มาบุญคนนองเนาะ
เอ๊ะ
เอา
ไอ้ห้อย
ไม่ทุกครั้งที่อยู่นะที่มองกลัวล่ะ
อันนั้นห้อยกูอาทิตย์ กูดุ้งไอ้นั่นไอ้เจ้าว่าไง
ไม่อยู่นี่นะ
ไอ้เจ้าไอ้จี้น่ะเนี่ย
ไม่นะบ้านมองอยู่ไหน
นี่บ้านไหน
นี่เลย
แล่แล้ว
นี่ต้นกล้วยฉัน
นี่แหละพายตะคำนี่นี่อาแจ็คไปนู่นอีกนี่ทีมงานช้างป่านี่ที่ติดเรานี่ก็ถัดไปกับแจ็ค
แล่แล้ว ไหนตะคำอยู่ไหนตรงนี้นะตะคำ
นี่แหละ
นี่นะตะคำ
นี่แหละ
อุ้ยเลย
นี่แหละตะคำอยู่นี่แหละอยู่ติดกัน
ไปฝากช่องกันทุกวันแต่ไม่รู้ว่าตะคำอยู่ตรงไหน
ก็ให้เราเข้าข้างในแล้วก็ไปไม่ถูก
พลายมดก็จริง พลายมดก็จริง
เออ
ได้ยินแต่พลายมดนะแต่ไม่เคยมาหนู
ก็ใช่ไง
ถ้าสับรถเขามาแจกวันนั้นก็ไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกถ้าโอปอลแฟมิลี่ไม่พามาตรงนี้ก็ไม่รู้เรื่องนั่นเลยรู้ว่าเขาว่ามาบางพลายมดโอเคมาถูก
เออเออ โอปอบ่ที่เราแจกวันนั้นโอปอบ่
โอปอมาจากพัทยาเนี่ยวันนั้นน่ะ
อ๋อนั่นบ่โอปอเราก็ไม่รู้เนาะ
ก็ สาขามาให้ที่นจูตาพัทยาเนี่ย
เราก็ไม่รู้ใครเป็นใครที่นี่เราก็ได้
อืม
ให้เข้าไปตรงนี้เรายังหลงเลยนี่นี่นี่ตรงนี้นี่
แล้วไปมึงนี่กับบ้านอีเตอร์แล้วก็ดุงมูไฮ
เออ
แล้วก็ดุงตะซุกมึงเคยดุงตะซุกบ่
นี่ดุงนากูบนนี้ดุงจ่อย
เพอดุยสุกลุงตาสุกให้เพอ
ดุงตะซุกเหรอ
เออให้เพอ
แล้วก็ดุงไฮไอ้ตัวดุงตะซุก
เออกูดิ่งเนี่ยไง
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
นั่งเนี่ยนางแซมมาเคี้ยวเองเนาะแซมมือซ้ายเคี้ยวไง
กูจะตาสุกนาเอ้ย ตาสุกกูแค่ปัด
แซมมาเคี้ยวเนาะ
ในละกูยังเยืองอันเนเติน
ไปยกเตียงไปจะได้เสร็จไปคุณแจ็ค ลุงเขาจะได้กลับบ้าน ลุงอ้วนก็กลับไปว่าลุงอ้วน
ก็จะไปเอา
จะทางแข่งซะ
เราถังน้ำแข็งก็ยกถังน้ำแข็งก่อนหาสัน จะไปเดี๋ยวนี้บอก เตียงมันไม่ค่อยหนักหรอกเนี่ยเตียงนี้เตียงยายใจ ไปไว้บ้านยายใจอันนั้นเตียงเอ็ม พักก่อนงั้นอ่ะ
ไม่น่าเองมาเลย
ความตูดบ่ความ
ฮะ
อะไรทำไม
เออ หรือจะเอายังไง
ความตูดแบบนะ
จะเอาวางอย่างนี้
ไอ้จูแล้วก็ไอ้รถเข็นจะชัวชัวเลยความตูด
หัวเลยบอก
เออทำไมมันขั้นลงหมดเลย ไอ้รถเข็นแบบนี้แบอะไรคว้าง อะไรนอกแบบนอนนอนบนอะไรคว้าง
อะไรบิ๊กบอกแบบนี้แม่เตะอันนี้นะเตะยิงนะ
ไอ้ต่อยิงอ่ะถ้า
ตะเตะยีเลยตะเตะ
ยิงอะเตะหาถ้าไม่คว่ำนะ
ไม่หงายมันขึ้น
บอก มองลงแม่ละบอ
เราต้องหงายขามัน
ลงแม่ละบอไปเถอะ
ไม่ต้องคว่ำ
เอ๊ะไม่ได้ลอง
ไม่ได้ลง
เห็นแต่ก็ขนมาคว่ำ
เอาลงเต้ เอาหน้าคว่ำมึงให้งายแซงเขามึงแม่ไหม เอาลองแม่ทำแบบนั้นเลยไปรถไอ้นั่นซื้อมันน่ะ นั่นไอ้เด็กนี่ไง ดีจะบอก
เดี๋ยว
บ้าบอลเราตัวเราบอลมึงให้ใครนอนนะ
เนาะ
เนาะอะไร
รอคนนู้นแล้วก็รอคนนี้ยกเองเลย มันง่าย
นี่
จะได้เสร็จงาน
เออผมมองแบกเองใช่ไหม
จอยมันแข็งแรงยิงนิ่มมัน
จับ
ยิงนี่มันไม่เกี่ยวกันเลยแหละ
แข็งแรง
อ้าว มันคือหนังเน่า
โอ้ยโมนี่มันฉลาดอยู่
ถึงไหม
ถึงหะเนาะ
ดีดิมั่วไหน
ดีบ่
ไม่ใช่มันจะกระตึกกระตึกกระตึก ไม่ถึงวะถึง
แล้วเข็นบนหน้า
แต่นะจ๊ะเอารถออกมาคาเฟ่ มอเตอร์ไซค์ลากไปจะได้เสร็จ อันนี้ของยายใจ
ฉลาดมามุนเอามองมาให้กับมันจะดิ้นฉลาดน้ำเน่าดูมั่ว
เนาะ
ต้องเข็นบอต้องเข็นอะไรที่ก็พอดีเลย
เออ
ไอ้ก็ไอ้ไหนละไอ้ก็มองโยกละ
รถได้ในม่วงนะ
ไหนรถใคร เอารถเองไม่ใช่บ่โอ้รถใหญ่ไหมรถใหญ่ไหม
ตรงกัน
<laughs> รถ จะได้เสร็จนะจอยนะโอ้ไหม
รอไปรอมาอยู่นี่แหละทั้งวันเคยเห็นรอไปรอมาใครจะว่าเขาไม่มีเวลามานั่นเราแค่เพียงใบเดียวสองใบ
เออเราไปเรามาก็ ใช่ตามกันไปตามกันมาอยู่นี่เนี่ย
ถ้าทำมันเสร็จมันก็เสร็จเองแค่นั้นเอง
ใช่เออ พูดอย่างเองมันก็ง่ายนะจอย
เอาทำไว้ทำไมมันคาเนาะอันนี้ก็อยากจะยกไปอย่างนี้ก็จบเองทำมานั่นน่ะถ้ามันไปไม่ได้ก็ยกไปอย่างนี้เลยจบเลย
เออช่วยกันให้มันเสร็จ หลังจาก งานต้อนรับคุณแม่เสร็จค่ะนี่ดู ยังเหลืออยู่2 ช่อง 3 ช่องค่ะนี่ หญิงนิ่มหญิงนิ่ม พายตะคำควานแจ็คไปธุระแล้วเมื่อสักครู่
จะไปอะไรสุดเลย
เต้
ย้อนอะไรเนี่ยไอ้ย้อนอะไร
ได้ไหม เอจิออน ดุงยีโบก เดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเอาเตียงลงก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ